ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยวผมมารีวิวสั้นๆดูนะ นี่ ได้มาแล้วครับคาร์ซีทที่เราได้มานะครับของซาเฟียนะครับ ยี่ห้อคาเมรา ยี่ห้อนี้ก็จะเป็นยี่ห้อดังอยู่แล้วนะครับ สนนราคาก็อยู่ที่ 11,900 บาทครับ นี่ครับมาแกะกล่องกันเลยครับ นี่กล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับ ข้างในก็จะ ห่อพลาสติกมาครับ นี่ครับเอาออกมาแล้วครับเอามาจากกล่องแล้วนี่ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับเปิดพลาสติกออกมาครับ ครับ เป็นสีดำนะครับดำเทาเทาดำ <laughs> อันนี้จะเป็นที่รองขาครับ ส่วนนี้เขาบอกว่ามันจะมีล็อกทั้งหมด5ชั้นครับ นี่ครับ ยี่ห้อคาเมล่าครับยี่ห้อนี้จะเป็นยี่ห้อดังอยู่แล้วนะครับ ของแบรนด์เซ็นทรัล ของเจ้าตัวน้อยครับนี่หลับอยู่กับคุณแม่ นี่ของหนู I love mom ด้วย ก็พวกนี้จะเป็นวัสดุบุนวมนิ่มๆนะครับ สามารถถอดซักได้ทุกชิ้นเลยนะครับ นี่ลูกเล็กอยู่ก็จะใช้รองคออันนี้ครับ เป็นหมอนรองคออันนี้ ถ้าเรา ลูกโตขึ้นก็จะใช้อันนี้แทนนี่เป็นตัวใหญ่ น่าจะดึงขึ้นได้นะ ไม่รู้ดึงยังไงเดี๋ยว ให้ดูภาพรวมครับนี่จะมีวิธีบอกนะครับว่า ติดตั้งยังไงแบบไหนนะครับ สำหรับ ลูกของใครที่อายุตั้งแต่ แรกเกิดจนถึง 9 เดือนนะครับ จะต้องติดตั้งหันหน้าเข้าเบาะนะครับ ห้ามหันหน้าออกนอกรถนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ยึดครับ เป็นขายึดกับ ไอโซฟิกรถยนต์ครับมี2ด้าน นี่ครับ มาถึงเราก็ยกเบาะปุ๊บเข้าไปเสียบได้เลย โอเค ตอนนี้คือเราจะ ตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อ บางวันให้ลูกอารมณ์ดีๆ ก็ให้ลูกมาฝึกนั่งดูก่อนนะครับ สร้างความเคยชิน เพื่อให้เขาเคยชินกับเบาะนะครับ เวลาไปนั่งบนรถจริงๆ เขาจะได้ไม่ร้อง ไม่งอแงครับ เขาจะได้นั่งอยู่กับเบาะ สบายๆครับ สรุป คาร์ซีทหลักพันกับหลักหมื่นก็คือต่างกันแค่วัสดุ บุนวมนะครับ ถ้าหลักหมื่นจะนิ่มกว่า ถ้าหลักพันก็จะแข็งกว่า แล้วก็ไม่ระบายความร้อน ส่วนผ้าหลักหมื่นเนี่ยจะระบายความร้อนได้ดีครับ ในส่วนของความแข็งแรงคงทนก็ใกล้ๆกันครับ เลือกยี่ห้อไหนก็ได้ โอเคนะ บ๊ายบาย คุณแม่ด้วย